เรือรบที่มีชื่อว่า HMS Topi Chor กลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ในแวดวงประวัติศาสตร์ ทางทหารและการเดินเรือของโลกการกล่าวถึงเรือลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวของพลังและอำนาจทางทะเลแต่ยังเต็มไปด้วยเกียรติยศความกล้าหาญและความลึกลับที่ผู้คนยังคงค้นหาคำตอบว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังของเรือลำนี้มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น HMS Topi Chor ถูกสร้างขึ้นในยุคที่การแข่งขันทางทะเลระหว่างมหาอำนาจกำลังดุเดือดยุคที่ประเทศมหาอำนาจต้องการแสดงศักยภาพทางด้านเรือรบและการครอบครองเส้นทางทะเลที่สำคัญเพื่อควบคุมการค้าการลักลำเลียงทรัพยากรและการป้องกันอาณานิคมของตนเอง เรือลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการสู้รบการลาดตระเวนและการป้องกันเส้นทางเดินเรือเป็นเรือที่มีความเร็วสูงโครงสร้างแข็งแรงและติดตั้งเทคโนโลยีสมัยใหม่ของยุคนั้น HMS Topi Chor ไม่ได้เป็นแค่เรือรบธรรมดาแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความแข็งแกร่งของกองทัพเรืออังกฤษในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง จุดเด่นของเรือลำนี้คือระบบอาวุธที่ทันสมัยมีปืนใหญ่ ขนาดกลาง และหนักติดตั้งรอบลำเรือเพื่อการต่อสู้ ในทุกทิศทางระบบยิงตอร์ปิโดที่มีความแม่นยำสูง และยังสามารถรองรับการขึ้นลงของเรือเล็กสำหรับปฏิบัติการพิเศษ ได้ HMS Topi Chor ถูกใช้ในหลายสมรภูมิ ตั้งแต่การป้องกันเส้นทางเดินเรือสำคัญในมหาสมุทรอินเดียไปจนถึงการปฏิบัติการลาดตระเวนในเขตทะเลแปซิฟิก ในหลายเหตุการณ์เรือรบลำนี้ได้เผชิญกับการต่อสู้ที่รุนแรงและอันตรายบันทึกหลายฉบับกล่าวว่า HMS Topi Chor สามารถรอดพ้นจากการโจมตีที่รุนแรงจากเรือดำน้ำและเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างน่าเหลือเชื่อด้วยความเชี่ยวชาญของกัปตันและลูกเรือการทำงานเป็นทีมและโครงสร้างเรือที่แข็งแกร่งจึงทำให้มันกลายเป็นเรือที่ไม่จมในสายตาของผู้คน อีกหนึ่งตำนานที่ถูกเล่าขานคือเหตุการณ์ที่ HMS Topi Chor สามารถป้องกันกองเรือสินค้าจำนวนมากจากการถูกโจมตีโดยกองเรือศัตรูโดยแม้จะถูกล้อมด้วยจำนวนเรือรบฝ่ายตรงข้ามที่มากกว่าแต่ HMS Topi Chor ยังคงยืนหยัดยิงตอบโต้และป้องกันเส้นทางเดินเรือได้สำเร็จนี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้เรือลำนี้ถูกยกย่องว่าเป็นเกราะเหล็กแห่งท้องทะเล ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับลูกเรือของ HMS Topi Chor ว่าพวกเขามีความสามัคคีกล้าหาญและภักดีต่อกันอย่างยิ่งลูกเรือหลายคนเป็นทหารที่ผ่านสมรภูมิใหญ่ๆมาแล้วและทุกครั้งที่ออกปฏิบัติการพวกเขามีความเชื่อมั่นว่าเรือลำนี้จะนำพาพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยความศรัทธานี้เองที่ทำให้ชื่อเสียงของ HMS Topi Chor ขจรกระจายไปทั่ว เมื่อพูดถึงการออกแบบตัวเรือถูกสร้างด้วยเหล็กคุณภาพสูงที่ทนทานต่อแรงระเบิดและการโจมตีมีการเสริมเกราะรอบลำเรือเพื่อเพิ่มการป้องกันระบบวิศวกรรมการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ทันสมัยในยุคนั้นทำให้มันสามารถแล่นด้วยความเร็วสูงและคงเสถียรภาพแม้อยู่ท่ามกลางคลื่นลมแรงนอกจากนี้ระบบสื่อสารและเรดาร์ยังถูกติดตั้งเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับศัตรู HMS Topi Chor ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรสงครามแต่ยังเป็นบ้านของลูกเรือหลายร้อยชีวิตที่ใช้ชีวิตร่วมกันบนเรือลำนี้การฝึกซ้อมการกินอยู่การแบ่งหน้าที่และความสามัคคีเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นครอบครัวเดียวกันเรื่องเล่าจากลูกเรือหลายคนยังคงถูกถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นบทเรียนด้านความเสียสละและความรักชาติแม้ว่าเรือลำนี้จะสร้างชื่อเสียงอย่างมากแต่เส้นทางประวัติศาสตร์ของมันก็ไม่ง่ายดายนัก HMS Topi Chor ต้องเผชิญกับภารกิจที่เสี่ยงชีวิตหาก